วันนี้ก็ช่อง Eve Channel นะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROBLOX นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปทำยาของแม่มด ตอนนี้คือบอสยังไม่มาอยากเล่นบอสแล้วว่าอยากได้เงินอ่ะเนี่ยอยากเอาเงินมาใส่ตรงเนี้ย ก็คือตอนแรกเราก็จะต้องไปหาของก่อนนะ เราจะเอานกอินทรีเป็นอันดับแรกเลยแล้วกันน่าจะอยู่บนต้นไม้ปะนั่นไงเห็นปะ คุณเห็นว่านกอินทรีเราต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมโอเคเราต้องปีนขึ้นไป go ฉันน่ะสายฟรีมากเลยดู ทั้งชุดที่ฟรีหมด เออ ดู ดูไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดิฉัน เด็กหญิง Eve Channel นะคะ Eve นามสกุล Channel นะคะ ดิฉันได้ฟรีมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ๊ยตายแล้วฉันบักเมื่อกี้ค้างเลยอะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กลัวตกอะเสียวตกมากตอนเนี้ย ตกก็คือต้องเริ่มไปขึ้นใหม่ตรงนั้น ตายแล้วไอ้นั่นไงว่าแล้ว ฉันจะปีนขึ้นไปเอายังไงวะเนี่ย ไอ้นกอินทรีบ้าให้ฉันจับแกมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ทางนี้ก็ไม่ได้อะทางนี้ได้โอเค แล้วก็คือมีการโกง อ่ามีการโกงแบบโคตรแรง โอ้ยขอน้ำยาแม่มดที่ฉันต้องไปเอาน้อนอินทรีมาก่อนนะ ก็คือเราก็จะไปเอาระเบิดต่อด้วยเราไม่ค่อยแน่ใจว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหนเรามองไม่เห็นเออตกใจหมดเลย อุ้ยบอสมาบอสมาแล้วไปสู้บอสดีกว่าเดี๋ยวเข้ามาเอาอินซีแล้วกันนั้นอินซีเดี๋ยวเก็บแถวนี้ก็ได้ อินซีเฮ้ยไม่นะไอ้บอสบอสแกต้องตาย เร็วทำน้ำยาทุกคน ไปที่ฐานของฉันดีกว่า เอานี้ใส่เอานี้ใส่ ใส่นี่ ก็นี่ ก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ ไหนน้ำสีเขียวไหนลองกินหน่อยสิ บอสมาแล้วว่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฉันมีไหลอืออะไรติดหน้าฉันเต็มเลยหัวฉันใหญ่ๆมาก เนื้องอกออกมาแล้วทุกคน โอ้ไม่นะเนื้อฉันงอกอุ๊ยตายตายเลย บอสแกต้องตายไอ้บอส แกยังจะมาเหยียบไอ้นั่นอีกเหรอ เหยียบปืนระเบิดเหรอฮะ ยิงมันเลยยิงมันเลยทุกคน จัดการมันนี่กระทืบเลย มันมันไม่ออกอะต้องทำยังไงเนี่ย ต้องทำให้เป็นอะ ทำไงเนี่ยอ๋อเราต้องเอาไปใส่ เอาน้ำยาของฉันเองนี่แหละใส่ มันจะได้เนื้องอก จะต้องมาตามหาพริกด้วย หืมไม่โดนอะ ทำน้ำยาใหม่ดีกว่าอุ้ยอุ้ยหัวฉันไม่นะหัวฉัน oh no หัวฉันไม่ไม่ หัวฉันนี่หัวฉันเอ้ยพริกใครอะเอาพริกมาฉันเจอพริกก่อนฉันต้องเอา ฉันต้องเอาพริกใช่ฉันต้องเอาพริกให้ได้ เอาพริกใส่สิ ใส่ ทำไมอะพริกเล็กไปเหรอ ทำไมใส่พริกไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ไม่บั๊กแน่ๆ ใช่ของฉันปะ ฉันก็ใส่ตรงพริกแล้วนะ ไม่เป็นไร วางไว้ก่อน พริกใครก็ไม่รู้เก็บมาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ของของฉัน ฉันก็เลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กินได้ด้วย อ๋อ เข้าใจแล้ว เราจะต้องเอาพริกนั้นไปใส่ ในนี้ เอ้า เราก็ใส่แล้วนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เราไม่สามารถใส่ได้ มันไม่ใช่ของเรา อ่ะ โอเค ไม่ก็เต็มแล้วแหละ เราต้องเอาน้ำยานี้วางไว้ก่อน อุ๊ย ยังจะมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ยแก เฮ้ย ใส่ได้ มาเลยเจ้าบอส ไม่หลบเราเออ ไอ้เพื่อนนี่ ไม่หลบนี่ จัดให้เลย ไหนลองกินใหม่ดิ เอาผสมดีได้ปะ ผสมไม่ได้ พริกเล็กมันน่าจะได้แค่รอบเดียว หูยออกไป นี่เนี่ยสมน้ำหน้า พริกพริกพริก เอามาเยอะๆเลย อันนี้ก็ดับไว้ก่อน ชิป อุ๊ยอุ๊ยไอ้บอสมาเหรอ บอสมาเหรอ มาเดินเล่นอะไรแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวตบเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนฉันอีก เดี๋ยวต่อย เดี๋ยวต่อย เดี๋ยวก่อน เอ้ย อ้ายน้ำยาฉัน ไม่นะ ฐานฉันพังแน่ ใส่เลยเพื่อน อุ๊ย ไม่โดนอ่ะ ทำไมไม่โดนเนี่ย อุ๊ย เจ็บนะ ไอ้บอสทำไมแกตายยากจังนะฮะ ฉันปล่อยให้แกตายดีกว่ามายิงแกเล่นอย่างนี้ได้ปะ ทำไม ทำไมแกเป็นอย่างนั้น ทำไมกันน่ะ ไอ้บอสทำไมแกไม่ขยับเลยอ่ะ คนน้ำยาแม่มดมันก็แบบนี้เหรอ แต่พริกฉันน่ะสิ มันได้แค่อันเดียว ตายไปเถอะแกไอ้บอส ต่อยมันเลยพวกใหญ่ๆ ไอ้พวกตัวใหญ่ๆ ต่อยมันเลย ตัวจิ๋วมาก ใส่สม ใส่หูลงไปด้วย กับสมอง ได้น้ำยาสีนี้ อ่ะ เอาไปใส่ในปืน นี่คือแบบทำน้ำยาแม่มดมาก แล้วใครไปยืนตรงนั้นน่ะโอ้อะไรกัน มีพวงมาลัยรถด้วยเหรอ เอ้ยบอสจะตายแล้ว ตายซะเถอะแก ฉันจะเก็บลูกตาแกถ้าแกตาย แล้วฉันก็จะเอาไป เออแลกกับเงินฉันจะรอแกตายฉันจะอยู่เฉยๆให้เพื่อนทำอะไรก็ได้เฮ้ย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 ลูกบอลเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยบอสตายแล้วเก็บลูกตาบอสกันทุกคนอุ้ยอุ้ยไปไหนแล้วลูกตาบอสเมื่อกี้เอามา ฉันเก็บได้ก่อนนะเอามานี่ไม่ฉันไม่แบ่งให้พวกแกฉันเก็บได้ก่อน no ฉันเก็บได้ก่อนนะ ฉันเอาไปแลกกับเงิน ไปกันเถอะทุกคนเออแล้วตัวใหญ่จะเข้าไปยังไงล่ะนั่น ต่อไป เอ้ย นั่นเข้าไม่ได้ แต่ฉันเข้าได้โอ้แล้วคนนั้นก็หืมแบบสไลเดอร์ไปเลยอะ่ะเว้ยมีนก มีนกอินทรีตายอยู่ ตุยมันตุยอะ่ะ อุ้ยออกไปฉันจะเอาเงินไปไว้ ที่ของฉันหยุดนะอุ้ยมีนกอินทรีตุย นั้นนั้นตุยเหรอ โอเคเอาเงินมาใส่เอาได้แล้วก็ดับ item สิครับวางไว้นี่นี่แหละ พริกเรียงไม่ได้เลยเราต้องตามหาพริก ไหนลองกินดี มันจะเป็นยังไงกันเชียวอุ๊ย ตดใหญ่เลยเมื่อกี้อ้ายแต่แล้วฉันกลายเป็นตัวสีขาว ตุตุยเลยตุยทันทีนะจ๊ะ ที่นี่ที่ไหน เอาพริกมาฉันอยากได้พริกแล้วก็อันนี้ทุกอย่างอยากได้กระป๋องถั่ว ไปตามหาระเบิดกันดีกว่าทุกคน อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะของใครอ่ะขอกินหน่อยนะ ขอกินหน่อยนะใครก็ของใครก็ไม่รู้กินนี่แหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ้าฉันหมุนตัวได้ว้าวสวยจัง หมุนไปหมุนมา สุดยอดมากเลยไปดีกว่าเริ่มมึนเองแล้วเนี่ย เธอก็เอาลูกตาบอสไปแลกกับเงินดิเธอนะ อืมฉันจะต้องเอานกอินทรีบนนั้นให้ได้ฉันจะเอามัน ก่อนที่จะไปเอาระเบิด ฉันจะเอานกอินทรีก่อน ฉันกำลังจะไปเอานกอินทรีแล้วฉันจะกระโดดไม่ได้ว่างั้น โอเคไปไปไปกระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อย ไปไปไปชึบ ชึบ อุ้ย เฮ้ย ไอ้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  ทำไมกันเนี่ยทำไมฉันกระโดดไม่ได้อ่ะโตอ่ะเฮ้ย ช่วย บ้าบอมากเลยนกอินทรีป่ะทำไมแกต้องอยู่ไกลด้วยฉันไปเอาระเบิดก่อนเถอะถ้าจะเป็นอย่างเงี้ย ฉันไปเอาระเบิดก่อนเถอะ เดินวนใหม่ฉันขี้เกียจฉันเป็นเด็กขี้เกียจฉันก็จะเดินวนใหม่แล้วใครไอ้ตัวแดงๆนั่นน่ะใครเออ คุณคุณจะมาเดินเล่นๆแบบนี้ไม่ได้นะคะตุ๊กตาบอสใครอยากได้ก็เอาไปสิคะ ฉันไม่ได้ห้ามค่ะ เออแล้ว เปิดมันก็ต้องอยู่แถวๆนั้นอย่าเตะฉันนะคะฉันเจ็บค่ะ ออกไปค่ะ อย่ามายุ่งค่ะ โอ้ต้นกระบองเพชรนี่นอ ต้นกระบองเพชรฉันเอาระเบิดก่อนอันนี้เอาจริงฉันจะเอาระเบิดก่อน แล้วฉันก็จะลองซูมไปใกล้ๆว่ามันจะมีระเบิดหรือเปล่านะ ทำไมฉันไม่เจอระเบิดตอนนั้นฉันยังเจออยู่เลยนะ ว้ายตายเลยเห็นไหม นั่น ตายจนได้ ทำน้ำยาไปก่อนแล้วกันเราก็คือยังไม่ตามหาของนะจ๊ะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นทำไมตัวฉันซูมอะไรขนาดนั้นเอาเงินกับเอาสีเขียวใส่ให้หมด อะไรที่ได้ที่เป็นสีเขียวใส่ไปเถอะ อ่ะกลายเป็นสีเขียวอีกนะ กิน โอ๊ย อ้าย สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว